สวัสดีค่ะ ยุ้ยที่ปรึกษาการขายค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยจะพาไปดูเหตุผลหลักนะคะที่ ปาเจโรสปอร์ต นะคะ เป็นรถยอดนิยมค่ะ เพื่อความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลังกับจอภาพแบบ widescreen ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว มาพร้อมกับรีโมทและหูฟังอินฟราเรด เชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ และ ยู เอส บี มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่ขับเคลื่อนได้ทั้ง สอง ล้อและ สี่ ล้อ แบบ Full Time All Wheel Control เพื่อเพิ่มความปลอดภัยบนถนนลื่น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบปรับอุณหภูมิอิสระแยกซ้ายขวา จอหน้าขนาด แปด นิ้ว เชื่อมต่อความบันเทิงด้วย Apple CarPlay และ Android Auto เพียงเชื่อมต่อโทรศัพท์ในรถยนต์ ปาเจโรสปอร์ต สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกและรับส่งข้อความ พร้อมฟังเพลงได้อย่างง่ายดายค่ะ ความปลอดภัยที่ครบครันนะคะ หนึ่ง ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง พร้อมช่วยชะลอความเร็ว สอง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ระบบเตือนขณะถอยออกจากช่องจอดนะคะ ของ ปาเจโรสปอร์ต นะคะ ทำให้คุณและครอบครัวปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ